สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้ว่าจะเก็บผักหวานไปแกงนะคะ แต่ผักหวานทำไมแก่แล้วเนี่ย ที่มันออกก็แก่แล้วนะคะ เอฟ ซี เอ้ยไม่ได้เก็บเนาะ ไม่ได้เก็บก็แก่แล้วนี่ออกยอด เอฟเอฟอยู่แต่ว่ามันแก่แล้ว สวนผักหวานนะคะ มันก็ยังไม่ได้ออกเยอะเท่าไหร่แต่ก็ออกอยู่ ว่าจะเก็บไปแกงก็ ช่วงนี้เนาะ ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ ปลูกเป็นแถวเป็นแนว แต่มันก็ออกไม่ได้ออกเยอะเท่าไหร่เนาะแต่ก็เป็นยอดอวบๆใหญ่ๆอยู่ ยอดอ้วนๆนะคะ เอฟ ซี นี่จะเป็นยอดผักหวาน ยอดใหญ่ๆ แต่ก็ไม่ได้ออกเยอะเท่าไหร่เนาะเพราะตอนนี้นะคะช่วงหน้าแล้งนะคะช่วงหน้าแล้ง มันก็ออกพอได้แกงเนาะ พอได้เก็บไปแกงนะคะมันก็ออกอยู่ ทุกต้น ออกต้นละกำต้นละเนาะไม่ได้ว่าออกเยอะ บางทีไม่เก็บมันก็แก่ ไม่เก็บไปมันก็แก่ ลูกชายก็จะมาโน้มกิ่งลงไปแบบนี้เนาะ อันนี้จะปลูกหน่อไม้นี่ค่ะไผ่กิมซุง ตอนนี้มันออกยาวหมดแล้ว นี่นะคะยอดผักหวาน ยอดแก่ๆแล้ว เราจะเอากลับไปแกง มีทุกต้นนะคะแต่มันเป็นยอดแบบนี้แหละ ยอดผักหวานนะคะ ต้นละออก ออกดอกออกยอด ดอกยังไม่ออกนะคะออกยอดแล้วตอนนี้ ยอดใหญ่ๆนะคะ แต่ว่ายังออกน้อยๆอยู่ มันก็ออกทุกต้นอยู่เนาะ ออกทุกต้นอยู่ ไม่เก็บไปมันก็แก่ ต้นกล้วยก็มีเยอะอยู่ แต่เป็นกล้วยหอม โน้มกิ่งมันลงมา ให้มันแตกออกแตกยอดนะ ยอดมันก็เอฟเอฟใหญ่ๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะยอดผักหวาน ยังไม่ได้ออกเยอะ แต่ก็พอได้กิน พอได้เก็บไปแกง ถ้าไม่เก็บไปก็แก่ เห็นไหมคะ เอฟ ซี มีแต่ยอดผักหวานทั้งนั้น มันแต่มันเป็นเขียวๆเนาะ ออกทุกต้นอยู่นะคะ แต่มันไม่เยอะ นี่แหละ ยอดผักหวาน ออกทุกต้นอยู่ แต่ก็ออกน้อยๆ พอแกง ถ้าจะเก็บไปแกงก็พอได้แกง ออกทุกต้นนะคะ เอฟ ซี เห็นไหม ต้นไหนๆก็มียอดแตกยอดออก แต่มันไม่ใช่หน้าผักหวานเนาะ มันก็เลยออก เยอะมาก นี่จะเป็นต้นสาร ปลูกแซมกันไปนะคะ ลูกชายก็ทำไป ถ้าจะเก็บแกงก็พอได้แกง ต้นสูงๆก็ยอดอวบๆใหญ่ๆอยู่ พอได้อยู่ได้กินนะคะ แต่ว่าวันนี้คงไม่เก็บแล้วล่ะ มัน ไม่อยากจะกิน ก็มีทุกต้นอยู่ บางทีก็แทงยอดแตกยอดออก ปลูกเป็นแถวเป็นแนว โอ้ นี่นะคะ ยอดอวบๆใหญ่ๆ มันก็แทงยอดออกแบบนี้แหละเนาะ ต้นนี้ก็ขึ้นไป เห็นแต่ยอด ถ้าอยากจะกินก็พอได้กิน แตกออกทุกทุกต้นอยู่แต่ว่ามันน้อย มันไม่ค่อยเยอะ ต่อไปก็จะเป็น มด มดแดง ต้นนี้ก็ไม่เก็บก็แก่แล้ว โอ้โห มะกรูดก็ สูงแล้วเนี่ยค่ะ ต้นมะกรูด มะกรูดมะนาว ต้นนี้จะออกเยอะ ออกเยอะแล้วก็แก่แล้วนะคะ ไม่เก็บก็แก่แล้ว ไม้ค้ำยันขึ้นไป เก็บยอดผักหวาน เป็นสวนเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ำแล้วค่ำแล้ว ไม่ได้เก็บแล้วล่ะวันนี้ ขุดมันมากกว่าเมื่อยแล้ว ต้นนี้แต่ก่อนนะคะออกเยอะเนี่ยต้นแถวๆนี้นะ ว่าต้นมันก็ใหญ่แล้ว รดน้ำซ้ำไว้แล้วก็รดน้ำแล้ว อยู่ติดกับลำห้วย เราจะเก็บคอนแคนไปแกงไส้ไก่นี่ ยอดคอนแคนก็ เลาะตามริมห้วยก็เยอะอยู่ ขุดมันแล้วมันเหนื่อย ต้นที่ออกไปก็แก่ๆหมดแล้ว นี่นะคะ มันเป็นยอดผักหวานแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ยอดอ่อนๆอยู่ แต่คงไม่เอาไปแกงแล้วล่ะวันนี้มันเหนื่อยแล้ว นี่นะคะนี่แหละยอดผักหวาน เก็บไปกินก็พอได้กิน อันนี้ก็จะปลูกมะพร้าวนะคะรอบๆขอบสระไปตรงนู้น น้ำก็นะคะยังไม่แห้งนะคะเพราะว่าตอนนี้ ยังอยู่ในช่วงนี้อยู่น้ำก็พอได้อยู่ได้กิน ก็เอาขึ้นมานะคะไปรดผักหวานตรงนู้นสวนผักหวานเข้าไปข้างในนู้นแหละเนาะ ค่ะ เอฟ ซี มาเก็บนะคะประจำ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปขุดมันมาเหนื่อยแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นผักหวานเป็นโอ้หลายสิ่งหลายอย่างต้นตะขบก็เยอะนะคะปลูกเอาไว้แต่ตอนนี้ ไม่ค่อยได้กินแล้ว มีแต่นกมีแต่นกมีแต่อะไรเนาะมาเก็บกินนะคะ ค่ะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ